สวัสดีค่ะ Apinews มาแล้วนะจ๊ะ ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวการใช้เงินแบบสะบัดเลยทีเดียวนะคะ ใช้แบบสะบัดสะบัดแบบนี้เพราะว่าคนมันมีนะคะ ถ้าพูดถึง2 member สาวสวยและรวยมากที่เปย์ของขวัญชิ้นใหญ่ให้ตัวเองนะ ก็นึกถึงน้องลิซ่าของเราซื้อบ้านด้วยเงินสดไปแล้วนะ ตามภาษาคนมี black card นะคะ black card นี่เขากำหนดขั้นต่ำนะ ต้องใช้เดือนหนึ่งเกือบ 300,000 นะ แล้วก็กว่าจะได้เป็น member ที่เขาต้องเรียนเชิญเลยนะ ว่าคนนี้เขาเฟ้นมาแล้วนะ อีกคนนึงค่ะที่เปย์ไม่แพ้กันซื้อของขวัญชิ้นเบ้อเอิกให้ตัวเองนั่นก็คือนุ้งเจง นุงเจนี่เขาก็รวยรวยของเขามาตั้งแต่รุ่นนุ่นนะคะ คุณพ่อคุณแม่อะไรแบบนี้แล้วนะคะ ล่าสุดค่ะ ในขณะที่กำลังรอข่าวกันอยู่ว่าเอ๊ะจะยังไงกันแน่ระหว่างสี่สาวนะ ก็มีข่าวออกมาค่ะว่าเจนนี่นั้นเพิ่งจะใช้เงินนะคะฟาดไปเลยจ้ะนะฟาดอพาร์ตเมนต์หรูมาอีกหนึ่งแห่งนะคะ ด้วยราคาก็คือแค่ 136.5 ล้านบาทเท่านั้นนะคะ เขาบอกว่าก็ซื้อเงินสดไปเลยนะคะ 5,000 ล้านวอนโอ้ เบาๆไม่สะเทือนนะคะ ก็ไปดูกันนิดนึงนะว่าตรงนี้ไปถูกใจหนูเจนเขายังไงบ้าง ตั้งอยู่ที่ UN Village นะคะ ในกรุงโซลก็จะวิวดีมาก ติดริมแม่น้ำฮันนะ สุดจะโรแมนติกแล้วก็หรูหราสุดๆเลยนะคะ เขาก็จะบอกว่าก็จะมีนักธุรกิจนะ หรือว่าระดับนักการทูตเนี่ย อยู่บริเวณนี้ทั้งหมดนะ ฟังแล้วก็คล้ายๆย่านบ้านของน้องลิสเลยนะคะ ซึ่งเป็นแบบเกี่ยวกับสถานทูตอยู่หรือว่านักธุรกิจอยู่ แล้วก็อย่างของน้องลิสเนี่ยเป็นย่านเก่าแก่ด้วยใช่ไหม ซึ่งของเจนนี่เนี่ยคือหรูหราไม่แพ้กันเลยนะคะ แล้วก็มีดาราศิลปินเนี่ยอยู่อีกเพียบเลยนะ มีทรายกังนัมมีเรน มีแทยังบิ๊กแบง มีชูก้า BTS ด้วยนะคะ อยู่กันแบบเยอะมาก เรียกว่าหมู่บ้านคนดังอะไรอย่างงี้ไหมเหมือนหมู่บ้านฮอลลีวูดอะไรอย่างงี้นะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ต้องบอกว่านอกจากวิวดีแล้วนี่คะโอ้โหมันดีต่อสายตามาก เพราะว่าเพื่อนบ้านอีกคนหนึ่งก็คือหนุ่มอีจงซอกนั่นเองนะคะ มองไปนี่วิวนี่ขาวจั๊วะสูงหล่อมาเลยทีเดียวนะคะ ก็เรียกว่าอยากจะออกมายืนมองนอกหน้าต่างบ่อยๆเลยนะ ซึ่งความหรูหราระดับแม่หนูเจนนี่นะ แม่หนูชาแนลก็คือซื้อสดเท่านั้นอย่างที่แอดบอกไปเนอะ100 กว่าล้านบาทนะคะ โดยที่เขาบอกว่าไม่มีการไป แบบสินเชื่ออะไรอย่างแน่นอนนะคะ ซื้อเงินสดและล่าสุดเนี่ย ชื่อเจ้าของอสังหาริมทรัพย์นะ ก็ไปจดเป็นชื่อของเจนนี่ที่สำนักงานเขตเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะแหมพูดถึงสำนักงานเขตเหมือนจดอยู่แถวบ้านเรานี่เลยเนาะไม่ใช่เนาะของทางเกาหลีเขาเนาะ จากข้อมูลก่อนหน้านี้บอกว่าเจนนี่เนี่ยคือไปถูกใจแล้วก็เล็งไว้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ ซึ่งอพาร์ตเมนต์เนี่ยขนาดประมาณ 2,636 ตารางฟุตอ่ะใครเก่งเรื่อง พื้นที่ลองนึกดูเนาะว่าใหญ่ประมาณไหนนะคะ 5 ห้องน้ำเอ้ยขออภัยทุกคนเยอะไปนิดนึงเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่5 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะคะ แล้วก็ตอนแรกเลยเนี่ยนุ้งเจนเขาวางเงินดาวเอาไว้ 10% ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เนาะแล้วก็เนี่ยแหละค่ะทุกอย่างมาเรียบร้อยเอาช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เองนะ ก็เรียกว่าเป็นโครงการหรูเลยทีเดียว แล้วก็มีคนดังเป็นเพื่อนบ้านเพียบเลยนะคะ อ่ะลองดูค่ะ มีหนูลิสใช่ไหมซื้อไปแล้วซื้อบ้าน นุ้งเจนก็ซื้อเป็นบ้านอพาร์ตเมนต์นะ เป็นวิลล่าชื่อดังเหมือนกัน และลองดูซิว่าเอ๊ะพี่ซูกับโรเซ่จะยังไง แต่เหมือนพี่ซูเขาเหมือนจะมีบ้านอยู่กับคุณพ่อคุณแม่อยู่แล้วเนาะก็ไม่รู้ว่าจะซื้อเพิ่มหรือเปล่านะคะ ประมาณนี้แหละมาอัปเดตข่าวคราวสาวๆให้หายคิดถึงกันเนาะ และเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ